สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็นำกระเป๋าสะพายหนังปลากระเบนรุ่น 6 ช่องมาอัปเดตให้ชมนะคะรุ่นนี้พี่ๆขาสะพายออกมาแล้วคือสวยหรูดูดีมากค่ะคุณหญิงคุณนายที่สุดเลยนะคะสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะทั้งตัววัตถุดิบทั้งก็แล้วก็ดีไซน์ที่น้องเอ๋ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบลงไปยิ่งเพิ่มความสวยความปังความหรูความเลิศเลยค่ะเริ่มต้นที่สีดำนะคะเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาก่อนเลยค่ะใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่10นิ้วส่วนสูงอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะความหนาด้านข้างอยู่ที่ 4.5 นิ้วขนาดกำลังดีเลยค่ะขนาดกำลังแบบน่ารักเลยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็เป็นงานคุณภาพหลักหมื่นด้วยนะ ใส่หนังให้ดูสิตรงนี้ ตรงนี้หน้าหลังหนังแบบจุกๆตรงนี้อีกฝากระเป๋าอีกโอ้โหพี่ลองคิดดูน้องเอ๋ใส่หนังไปเยอะมากๆจริงๆนะคะงานคุณภาพหลักหมื่นจัดให้ในราคาพิเศษเพียงใบละ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะเอาละค่ะพี่ๆขาดูด้านข้างด้านข้างผลิตจากหนังวัวแท้นะคะงานตัดเย็บเนียบมากเราก็จะดูที่มุมด้านข้างกันก่อนไล่มาที่ด้านหน้านะคะ สีดำตอนนี้มีแค่1ใบสุดท้ายแล้วนะคะปลากระเบนทั้งหมด6ตัวรวมไปถึงฝากระเป๋าด้วยงานตัดเย็บต่างๆให้ดูใกล้ๆเม็ดไข่มุกใหญ่ๆนะคะเป็นงานประดับเพชรค่ะตัวนี้เราจะสาด glitter สีน้ำเงินนะคะสวยแล้วก็ทรงพลังมากด้านข้างค่ะข้างซ้ายขวาก้นกระเป๋าหูหิ้วและสายสะพายจะเป็นหนังวัวแท้นะคะแล้วก็ดูด้านใน ด้านในที่น้องเอ๋ใช้งานไว้ให้ดูด้วยด้านในช่องใหญ่นะคะ1 2 3 3ช่องเป็นหนังวัวแท้ด้วยค่ะ ถึงบอกไงคะว่าไอ้ <laughs> ลิปสติกหล่น ถึงบอกไงคะว่าน้องเอ๋น่ะใส่วัตถุดิบให้กับพี่ๆอ่ะเยอะมากนะแล้วรุ่นนี้จะมีอีก3ช่องซิปก็คือนี่ค่ะด้านในตัวช่องซิปนะคะจะเป็นกำมะหยี่ส่วนตัวช่องใหญ่จะเป็นซับหนังโอเคไหมอ่ะแล้วรุ่นนี้ใส่อะไรได้บ้างพี่ๆคือ โทรศัพท์มือถือเวลาช่องมันเยอะเวลาเราใส่ของมันค่อนข้างจะเป็นระเบียบแล้วสวยงามนะคะ กระเป๋าสตางค์ยาวซิปเดี่ยวปลาเต็มใบนี้ 1,400 บาทนะคะสนใจสั่งได้เครื่องสำอางของคุณสุภาพสตรี กุญแจรถกุญแจบ้านแล้วทุกอย่างเป็นระเบียบนะคะใส่ทุกอย่างเป็นระเบียบก็คือโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะข้าวของเครื่องใช้ ค่อนข้างเป็นระเบียบมากๆเลยแล้วก็มีอีก3ช่องซิปข้างใน3ช่องใหญ่ข้างในรวมทั้งหมด6ช่องด้วยกันโอเคไหมคะวัตถุดิบแบบแน่นเนาะ เนี่ยช่องเนี้ยหนังวัวแท้นะดูสิดูสิดูสิเฉพาะ3ช่องนี้ มูลค่าจริงเกิน 3,000 แล้วนะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะว้าวเราจะใช้งานแบบว่า ไม่ใส่สายสะพายนะคะ ใช้งานแบบถือให้พี่ๆดูกันแล้วกันประมาณนี้ ทุกคนคะสีเขียวสวยสดงดงามมาก ดูสิคุณหญิงคุณนายที่สุดถือออกมาแล้วคือเป๊ะมากปังมากเลยอ่ะต่อกันที่สีเขียวดูความสวยความงามนะคะ การเก็บงานทุกสิ่งทุกอย่างคือเนี้ยบแล้วก็เป๊ะเวอร์คือถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปค่ะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ อันนี้คือที่อยากให้ดูใกล้ๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่างานเนี้ยบมากงานสวยมาก ขอบหนังวัวและก็หนังปลากระเบนนี่แนบชิดติดกันนะคะ แล้วก็คือความเนี้ยบของงานนะพี่ๆเนาะแล้วเม็ดก็ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความวิบวับวิบวับของงานนั้นสวยมากๆเลย ด้านในค่ะ เห็นไหมคะ3ช่องใหญ่จะเป็นหนังแท้นะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ทุกใบมีสายสะพายยาวให้นะ สีต่อไปเป็นสีแดงวายอารมณ์แบบ feel คุณหญิงคุณนาย นะคะ สวยแบบคุณหญิงคุณนายมากค่ะ สีแดงวายค่ะ พี่ๆดูใกล้ๆก่อน พี่ๆดูใกล้ๆก่อน เป็นไง หนังที่ใช้ก็เป็นหนังคุณภาพหนังสวย การเก็บรายละเอียดนะคะ ทุกอย่างก็คืออารมณ์อะไหล่ตัวดีตัวหนาตัวแพงทำให้แบบงานยิ่งดูสวยดูหรู ทีนี้ก็ขยับมาดูใกล้ๆนะคะ ไล่มาตั้งแต่ฝากระเป๋าลำตัวนะคะ ปลากระเบนทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันจุกๆเลย ถ้าเป็นเรื่องของวัตถุดิบ พี่ๆค่ะไว้ใจน้องเอ๋ได้เลยนะคะ น้องเอ๋จะใส่วัตถุดิบให้พี่ๆแบบเยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สีสันสวยโดดเด่นมากค่ะ มาต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีแดงสดค่ะ 3,900 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็มีของแถมสวยๆให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมเป็นขาจระเข้แท้ค่ะ สวยเรียบหรูนะคะ บวกกับสีสันเนี่ยยิ่งเพิ่มความโดดเด่นให้กับงานนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะใครจะเอาไป ถือช่วงตรุษจีนนี้ แต่ว่าสีแดงอะค่ะ มันก็จะถือได้หลายโอกาสนะคะ ช่วงตรุษจีนนะคะ วาเลนไทน์คริสต์มาสนะคะ ปาร์ตี้รื่นเริงบันเทิงใจ หรือว่าสาวๆที่ชื่นชอบสีแดง และถ้าสำรวจแล้วว่าที่ทำงานยังไม่มีใครถือกระเป๋าสีแดงเลย ถ้าเกิดว่าสถานที่ทำงานเขาไม่ได้มีกฎระเบียบแบบห้ามเนาะ ถ้าเป็นสถานที่ราชการเขาจะห้ามนะ แต่ถ้าเป็นแบบเอกชนท่านไหนทำงานออฟฟิศก็ไม่ได้ห้าม แล้วเราดูแล้วว่าเพื่อนเรายังไม่มีใครใช้กระเป๋าสีแดง แนะนำว่าพี่ๆต้องใช้ค่ะ เพราะว่าจะโดดเด่น ที่สุด และความโดดเด่นนั้นมันจะสร้างความน่าจดจำให้พี่ๆสวยโดดเด่นเป็นที่น่าจดจำ แล้วผลลัพธ์ที่ดีมันจะตามมาเยอะแยะมากมายนะคะสาวๆ <laughs> บอกไว้ก่อนนะคะ ซับในเป็นหนังวัวค่ะ 3 ช่องใหญ่ 3 ช่องซิปเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีส้ม โอ้โห พี่ๆค่ะ นี่คือสีของเจ้าแม่แฟชั่นเลยนะ จะบอกเลยว่ามันเป๊ะปังแล้วมันโดดเด่นมันสะพรึงมาก แล้ว ถือไปไหนมาไหนทุกคนก็จะต้องสะดุดตาละค่ะ สีสันและบวกกับวัตถุดิบแบบนี้มันหาไม่ได้จากที่ไหนนะคะ ลูกค้าน้องเอ๋นะคนจีนนะพี่ๆคนไทยเชื้อสายจีนนะ เยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วชอบหนังปลากระเบนมากแล้วคนจีนเขาจะแบบว่าชอบสีสดๆเขาจะถือว่าเป็นสีมงคลสีสดใสสีสวยเงินเข้าดีสีส้มสีเขียวสีแดงลูกค้าคนจีนมาซื้อเยอะมากนะคะแล้วลูกค้าก็ประทับใจด้วยค่ะเพราะว่าน้องเอ๋น่ะ ราคาจากน้องเอ๋น่ะไม่แพงใช่ไหมแล้วคุณภาพสีของน้องเอ๋เนี่ย ถูกอกถูกใจแม่แม่จีนแบบมากเลยพี่ๆคือแบบ เห็นไหมไฮโซจีนเนี่ยคือเขาใส่สีจัดหนักจัดเต็มสีแดงทาปากแดงนะคะพี่ๆเขาถือว่าเป็นความมงคลค่ะ ถูกใจเลยนะคะนี่ค่ะดูด้านใน สุดยอดมากเลยน้องเอ๋ใส่วัตถุดิบเยอะจริงๆไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ จะใช้งานแบบ cross body ก็ปรับสายยาวลงไปเลยนะคะสาวๆจะตัวเล็กหรือว่าตัวสูงมากนะคะตัวสายสะพายสามารถปรับระดับได้เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะใช้แบบดีเลยขนาดก็กำลังดีเลยค่ะพี่มาต่อกันที่สีฟ้าน้ำทะเลพี่ๆดูจากด้านข้างก่อนคือหนังที่น้องเอ๋ใช้อ่ะพี่ๆค่ะคือหนังสวยมากนะหนังสวยมากตัวด้านข้างอ่ะหนังวัวแล้วก็ตัวหนังปลากระเบนอ่ะเป็นปลาสายพันธุ์ใหญ่น่ะแล้วเม็ดไข่มุกน่ะมันจะใหญ่จริงๆนะคะแล้วเป็นงานที่แบบว่าสาดเพชรด้วยแล้วขั้นตอนแล้วก็ค่าแรงหรือว่าค่าวัตถุดิบเพิ่มไปอีกแต่ขอโทษนะคะเวลางานน้องเอ๋โดนแดดโดนไฟอ่ะพี่ๆ อ้าวสวย <laughs> เวลางานโดนแดดโดนไฟก็ค่อนข้างจะระยิบระยับมากๆนะคะดูด้านในค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะเป็นสีชมพูพิงค์บาร์บี้ค่ะ อ่ะ สวยโดดเด่นเรียบหรูและดูดี มีเสน่ห์มากมายสีนี้นะคะได้ทั้งความรู้สึกแบบเปรี้ยวแล้วก็หวานน่ารักในคนคนเดียวกันผู้หญิงเรานะคะ สวยอย่างเดียวไม่พอค่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคือน้องเอ๋จะบอกกับพี่ๆว่าผู้ชายหลายๆคนที่ แอบไปมี แฟนแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยอ่ะเขาไม่ได้หาสาวๆที่เป็นเหมือนเดิมนะคะ บางท่านน่ะคือมีภรรยาที่สวยอยู่แล้ว บางทีไปมีใหม่อาจจะอายุมากกว่าเดิมหรืออาจจะแบบว่าสวยน้อยกว่าเดิมก็ได้แต่เขาไม่ได้แบบคือต้องบอกเลยว่า ความเป็นจริงแล้วอะนะเขาแค่ไม่ต้องการอะไรที่เป็นแบบเดิมเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆถ้าอยากสวยสะกดสายตามหาเศรษฐีสวยสะกดสายตาผู้ชายทั่วโลกแล้วก็ผู้หญิงที่สวยและเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆจะเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาแล้วก็เป็นเป้าหมายของผู้ชายหลายคนนะคะอันนี้น้องเอ๋แนะนำนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋ยกตัวอย่างดูไปด้วยพูดไปด้วยน้องลิซ่าหรือบรรดาตัวแม่นะ ทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยน character เปลี่ยนเสื้อผ้าตามงานแฟชั่นโชว์ต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยการออกงานการปรากฏตัวแต่ละทีเขาจะเปลี่ยนตลอดเลยหวานได้เปรี้ยวได้แซ่บได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสามารถครองหัวใจผู้คนได้อย่างทั่วโลกอันนี้เห็นไหมน้องเอ๋ถึงผลิตงานมาให้พี่ๆเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ถ้าเกิดพี่ๆไม่เคยเปรี้ยวไม่เคยหวานเลยน้องเอ๋ก็จะแนะนำนะคะว่าลองดู อย่างเงี้ยอย่างสีม่วงพาสเทลอย่างเงี้ยถ้าคนอื่นไม่มีเรายิ่งต้องมีค่ะ เพื่อสร้างความโดดเด่นและเป็นที่น่าจดจำแน่นอนว่าถ้าเราเสียเงินแล้ว บางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องสวยเพื่อใคร หลาย ๆ ท่านก็คิดแบบนี้หนูก็คิดแบบนี้เหมือนกัน บางทีไม่ต้องสวยเพื่อใครหรอกสวยให้ตัวเองมีความสุขนี่แหละ <laughs> ใช่ไหมคะ คือการได้แต่งหรือการได้เปลี่ยนนะสาวๆจะสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้น สาวๆจะสนุกกับการแต่งตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วงานจากน้องเอ๋นะมันเป็นของแท้พี่ๆมันเป็นของแท้แล้วราคาจากน้องเอ๋ก็เบามากนะ 3,900 บาทเท่านั้นถ้าพี่ๆสนใจสีไหนก็ทักมาได้เลย อยากได้ feel แบบไหน หรือว่ายังไม่เคยมี feeling แบบไหน สีหวานละมุนละมุนอย่างเงี้ย น้องเอ๋ก็ทำมาให้ วันไหนใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆ เลือกถือกระเป๋าสีอ่อนๆ ได้เลยเข้ากันได้แน่นอนค่ะ ดูด้านในค่ะ จึ้งมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวพาสเทลค่ะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพี่ๆใส่ชุดแบบสีพาสเทลแล้วพี่ๆถือกระเป๋าสีพาสเทลนะ คือจะเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะดู เห็นไหมล่ะ สวยหรู สวยหรู อุ้ยงานดี งานดี เม็ดไข่มุก เห็นไหมคะ งานตัดเย็บต่างๆ คือเป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์มากๆเลยค่ะ ผู้หญิงเราจะสวยแบบเดียวไม่ได้นะคะ เชื่อน้องเอ๋เถอะค่ะ แต่ถ้าเราพึงพอใจและเราไม่ต้องการใช้ความสวยของเรานะคะ เพื่อให้ใครมามอง โอเค เราจะสวยยังไงก็ได้แบบของเรานั่นแหละ แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าจะสวยมัดใจคนนะ ถ้าจะสวยมัดใจคนและการมัดใจคนมันทำเงินได้นะคะน้องเอ๋จะบอกให้ เห็นไหมล่ะดูน้องลิซ่าตัวแม่ตัวมัม ระดับตัวแม่ทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกเนี่ยเขาก็ต้องสวยมัดใจคนเพื่อสร้างเม็ดเงินมหาศาลอย่างเงี้ย เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ผู้หญิงที่มีการเปลี่ยนแปลงและสามารถปรับเป็นหวานได้เปรี้ยวได้อ่อนโยนได้ คือแบบมันยาร้อยเล่มเกวียนอะไรประมาณนี้จะเป็นผู้หญิงที่สามารถครองผู้ชาย ครองหัวใจผู้ชายได้อย่างยาวนานแล้วก็ครองได้หลายคนด้วยนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นแบบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาเล่าให้ฟังสีเบจโกค่ะพี่ๆค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะคะ สิ่งที่เราเห็นเล่านี่คือเรื่องจริงนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อน มีสามีแล้วก็ต้องสวยไว้ก่อน คนไหนที่สามีบอกห้ามสวยแล้วนู่นนั่นต้องดูด้วยว่าสามีเราไปมองคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเขาไปมองคนอื่น เราก็ต้องพิจารณาคำพูดเขาแล้วนะทำไมเขาไม่ให้เราแต่งทำไมเขาไม่ให้เราสวย แต่เขาไปมองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นน้องเอ๋น้องเอ๋ไม่ยอมนะ <laughs> บอกก่อน <laughs> ไม่ได้นะคะ เราต้องสวยไว้ก่อนนะคะพี่ๆค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยเดี๋ยวพอโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วผ่านโลกมาในระดับหนึ่งนะน้องเอ๋ก็มานั่งพิจารณาเอ้ยคำนี้จริงนะคะ ทุกคนอะอยากได้สีไหนทักมานะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ